วันนี้อาจารย์เชื่อมจิตจะมาสอนวิธีการทอดไข่นะครับผมทอดยังไงให้ไปถึงมนุษย์ต่างดาวอ้าวไม่ใช่นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเชื่อมก่อน ไข่อ้าวไข่ไข่อยู่ไหนเอาไข่ไข่อยู่นี่ปุ๊บมาแล้ว อ้าวอย่างพี่อยู่พี่ไข่อยู่นี่ ผู้ไทยไทยว่าท่านเดี๋ยว มันเร็วเกิน อือหือ นี่ ยังไงทอดเขาเรียกว่าทอดไข่ดาว นะฮะดูไว้นะเด็กๆวิธีการทอดไข่ โอ้โห น่ากินมากเลย อ้าวใบแรกครับผมผ่านมาครับผมอ้าวใบที่สองครับอยู่ไหนละเอามา อึ๊บมาแล้ว
มาจากไหนเนี่ย เยี่ยมจิต
อ้ว
เชื่อมจิตแล้วไข่มาเลย
เดี๋ยวจะตบมือทำไมมันลวกมือ เออ ลวกมือ ลวกมืออาจารย์แล้วเดี๋ยว นี่ครับทุกท่านเป็นไง โอ้โหสุกแล้ว มันกระทะใหญ่ครับผมมันสุกแป๊บเดียว อ่ะรายการต่อไปครับเร็วๆ ไปเอา เดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่บอกเลย ไปเอาไอ้อะไรนะพริกคนละลูกคนละหน่วยอ่าคนละหน่วย